เสือหวัดมีชื่อจริงว่าสวัสดิ์โพหอม เป็นจอมโจรชื่อดังในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ร่วมสมัยกับเสือดำ เสือมเหสวน เสือใบ เสือฝ้าย เสือหวัดจะออกปล้นในแถบภาคกลาง ในจังหวัดสุพรรณบุรี นครปฐม และจังหวัดกาญจนบุรี เป็นเสือร้ายที่มีประวัติร้ายกาจและมีค่าตัวสูง เรื่องราวของเสือหวัดจะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมได้ในคลิปครับ เสือหวัดเกิดที่ตำบลมดแดง อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อปีพ.ศ. 2462 บิดาชื่อนายสว่าง มารดาชื่อนางย้อย เป็นลูกชาวนา เป็นบุตรคนที่3ในจำนวนพี่น้องทั้งหมด5คน ชีวประวัติเสือหวัดนั้นไม่แน่ชัดนัก เนื่องจากบุคคลในสมัยก่อนนั้น ยังไม่นิยมบันทึกเรื่องราวชีวประวัติกันเท่าใดนัก โดยเรื่องราวของเสือหวัดนั้น ก็ไม่แตกต่างจากเรื่องราวของเสือร้ายคนอื่นๆเท่าใดนัก คือชีวิตไม่ได้รับความเป็นธรรมจากผู้มีอำนาจอิทธิพลในพื้นที่ จนต้องผันตัวเป็นเสือร้ายไปในที่สุด ในคืนหนึ่งมีโจรลักควายของผู้ใหญ่บ้าน แล้วหลบหนีมาทางบ้านของนายสวัสดิ์ซึ่งอยู่ท้ายทุ่งของหมู่บ้าน แล้วผู้ใหญ่บ้านนั้นก็ใช้อำนาจของตนที่มีอยู่ ใส่ความนายสวัสดิ์และพรรคพวกจำนวนหนึ่งว่าเป็นโจรลักควาย ทั้งๆที่ไม่มีหลักฐานใดๆเอาผิดกับนายสวัสดิ์แต่ว่าใช้อำนาจอิทธิพลของตนและความมีพรรคพวกมากกว่า กล่าวเท็จใส่ร้ายนายสวัสดิ์และพรรคพวก ด้วยความไม่ชอบพอกันมาตั้งแต่ครั้งก่อนเป็นทุนเดิม เพราะด้วยเรื่องของผู้หญิง จึงนำตำรวจมาจับกุมนายสวัสดิ์ นายสวัสดิ์เองก็ไม่คิดหลบหนีแต่อย่างใด ด้วยเกรงว่าบิดามารดาและพี่น้องจะได้รับเคราะห์ไปกับตน นายสวัสดิ์และพรรคพวกถูกดำเนินคดีและฝากขังณเรือนจำแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร โดยไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นเรือนจำใด ซึ่งถูกคุมขังอยู่เป็นระยะเวลานานพอสมควร กระทั่งวันหนึ่งมีผู้คุมได้ออกอุบายว่า จะปล่อยให้นายสวัสดิ์และพรรคพวกอีกประมาณ 3-4 คน ออกจากคุกไปและหลุดพ้นจากคดีทั้งปวง แต่ว่าจะต้องไปปล้นเงินจำนวนหนึ่งมาให้เท่าที่ผู้คุมคนนั้นต้องการ ซึ่งในชั้นแรกนายสวัสดิ์และพรรคพวกไม่ตกลง ระหว่างที่อยู่ในเรือนจำก็จำต้องถูกผู้คุมคนนั้นกลั่นแกล้ง และหลอกลวงด้วยอุบายต่างๆนานา จนในที่สุดนายสวัสดิ์จำต้องยอมรับข้อเสนอของผู้คุม หลังจากออกจากเรือนจำนายสวัสดิ์และพรรคพวกได้เริ่มปล้นในบริเวณกรุงเทพมหานคร โดยในระยะแรกยังไม่มีการทำร้ายเจ้าทรัพย์ เป็นเพียงการปล้นเพื่อหวังในทรัพย์เพียงเท่านั้น